ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ห้าพันสองร้อยหกสิบแปด เมื่อเห็นว่ามาหลานเปิดโปงตัวเองจนแทบจะล้มละลายแต่ยังคงโอ้อวดตัวเอง เฉียนหงหยานในตอนนี้ถึงกับตัวสั่นด้วยความโกรธเป็นอย่างมาก พร้อมกับชี้ไปที่มาหลาน เธอเชิดหน้าขึ้น และสาปแช่ง ให้ตายเถอะ ถ้าเธอไม่ลงมา ฉันจะรีบขึ้นไปจับตัวแล้วโยนเธอออกจากระเบียง ถ้าฉันไม่ได้ฆ่าแกซะให้ตายตอนนี้เลย ฉันสาบานว่าฉันจะไม่เป็นมนุษย์อีกต่อไปแล้ว มาหลานมองอย่างเหยียดหยาม โอ้ คุณทำให้ฉันกลัวแทบตาย เฉียนหงหยาน คุณเป็นผู้ประกาศข่าวใจดำที่ทำเงินได้สองเหรียญ ดังนั้นคุณจึงไม่มีความกลัวกฎหมาย และไม่เคารพกฎหมายใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณเป็นคนดี ที่คุณจะบุกเข้ามาในบ้านส่วนตัวคนอื่นในยามวิกาลแบบนี้ คุณไม่กลัวจะติดคุกเหรอ ถ้าคุณมีความสามารถจริงๆก็เข้ามาสิ เข้ามาจับฉัน แล้วฉันจะแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้ เมื่อเฉียนหงหยานได้ยินสิ่งนี้ ความเย่อหยิ่งของเธอก็อ่อนลงโดยไม่รู้ตัว เธอฉลาดกว่ามาหลาน เมื่อรู้สถานการณ์นี้ เธอไม่สามารถทำอะไรนอกลู่นอกทางได้นอกจากใช้อารมณ์ดุด่าไปที่ทาหลานที่อยู่ในบ้าน ไม่ต้องพูดถึงว่าการบุกรุกบ้านส่วนตัวเป็นอาชญากรรม เย่เฉินที่เป็นลูกเขยของมาหลานคนนี้ไม่สามารถทำให้เขาขุ่นเคืองได้ เพราะว่าเย่เฉินอยู่ในจินหลิงแห่งนี้ทั้งเมือง เขาเป็นคนที่มีอิทธิพล และมีหน้ามีตา คนรวย และมีอำนาจหลายคนตามหลังเขา โดยเรียกเขาอย่างเคารพว่าอาจารย์เย่กันทุกคน ถ้าเขารีบเข้าไป และทำให้เย่เฉินโกรธ มันจะยิ่งแย่กว่านี้ ไม่มีประโยชน์ที่จะทำแบบนั้นในตอนนี้ อย่างไรก็ตาม ในเวลานี้ เธอเต็มไปด้วยความโกรธ และไม่มีที่ระบาย และร่างกายของเธอก็แหลกสลาย เธอเพียงแค่ถอดรองเท้าพร้อมกระแทกประตูอย่างเมามัน และสาปแช่งด้วยความโกรธ มาหลาน ถ้าคุณตัดช่องทางหาเงินของฉัน ฉันจะฆ่าคุณไม่ช้าก็เร็ว ฉันจะไม่ปล่อยคุณไปอย่างเด็ดขาด แม้ว่าฉันจะเป็นผีก็จะตามจองล้างจองผลาญคุณ และตามหลอกหลอนคุณ ทันใดนั้น ทางหมู่บ้านในทอมสันริเวียร่าก็ตกอยู่ในความโกลาหลอย่างจงหนัก อย่างไรก็ตาม ที่นี่เป็นชุมชนระดับไฮเอนด์ และไม่มีใครตะโกนใส่กัน เมื่อได้ยินเสียงทะเลาะวิวาท และเสียงดังจากบ้านหลังข้างๆมีผู้คนจำนวนมากโผล่หัวออกมาเพื่อดูความตื่นเต้นนี้ จากนั้นพวกเขาก็หยุดถาม แม้แต่หลิวหม่านชงที่อาศัยอยู่บนคอนโดชั้นสูงสุด และกำลังชื่นชมทิวทัศน์ของแม่น้ำก็ยังถูกดึงดูดโดยความโกลาหลในครั้งนี้ เมื่อเห็นมีคนสบถใส่กันในชุมชนที่เธออาศัยอยู่ เธอไปที่หน้าต่างทางทิศใต้ และขมวดคิ้ว และเห็นผู้หญิงบ้าๆคนหนึ่งอยู่ในบริเวณวิลล่า เขาตะโกน และสาปแช่งอยู่นอกประตู ดังนั้น เขาจึงปิดหน้าต่างทั้งหมดทางด้านทิศใต้เพื่อไม่ให้มีเสียงดังรบกวน ในเวลานี้ เฉียนหงหยานก็เหมือนกับหลี่หยุนหลงที่ไม่มีปืน หรือปืนใหญ่ และต้องการโจมตีเขตผิงอันเพียงลำพัง เมื่อเห็นประตูบ้านของเย่เฉินที่มั่นคง เธอก็สาปแช่งอย่างบ้าคลั่ง มาหลานนอนอยู่บนราวบันได แม้ว่าคำสาปที่ไม่น่าฟังของเฉียนหงหยานจะก้องอยู่ในหูของเธอแต่เธอก็ยังหัวเราะอย่างมีความสุขเมื่อเห็นท่าทางตื่นตระหนกของเฉียนหงหยานในเวลานี้ดังนั้นเธอจึงไม่โกรธแต่หยุดบันทึกวิดีโอก่อนหยิบเมล็ดแตงโมหนึ่งกำมือจากกระเป๋ากางเกงของเธอแล้วโยนเปลือกของเมล็ดแตงโมลงจากระเบียงขณะแทะและในขณะเดียวกันก็มองไปที่เฉียนหงหยานด้วยใบหน้าขี้เล่นส่ายหัวของเธอไปมาและพูดว่าเฉียนหงหยานฉันพูดตามตรงฉันแค่อยากเห็นคุณอยากฆ่าฉันแต่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับฉันเหมือนสุนัขดุร้ายที่เห่าแต่กระดูกไม่ได้กินไม่ต้องพูดถึงวิธีการของคุณมันน่าสนใจดีฮ่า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 มาหลานหัวเราะเยาะเฉียนหงหยานโกรธจนแทบจะอาเจียนเป็นเลือดกระทืบเท้าและสาปแช่งมาหลานฉันจะฉีกปากคุณให้แหลกคามือมาหลานพูดอย่างเหยียดหยามโอ้เฉียนหงหยานปกติคุณไม่สุภาพเหรอทำไมนิสัยของคุณถึงตกต่ำขนาดนี้คุณมักจะพูดคุยกับสมาชิกในห้องออกอากาศสดมาตลอดเมื่อพูดเช่นนั้นมาหลานจึงเลียนแบบการสตรีมสดของเฉียนหงหยานและพูดไปพร้อมร้องไห้ครอบครัวของฉันมาช่วยย่านซีสามีและลูกชายของย่านซีเป็นอัมพาตแม่สามีของฉันอดตายโดยไม่มีอาหารฉันกำลังตั้งครรภ์โดยถูกบังคับขืนใจจากผู้บังคับบัญชาในเหมืองถ่านหินและฉันกำลังจะคลอดและไม่มีเงินซื้อนมผงให้ลูกย่านซียังมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และไม่มีเงินรักษาจนตอนนี้มีอาการคันจนต้องเกาไปทั่วทั้งตัวอาการคันเป็นหนามที่ทิ่มแทงทั้งวันโดยที่ฉันไม่มีเงินไปหาหมอเฉียนหงหยานไม่คาดคิดว่ามาหลานจะเปิดเผยข้อบกพร่องของเธอที่นี่และยิ่งเธอฟังเธอก็ยิ่งโกรธและในที่สุดเธอก็โกรธมากจนโยนรองเท้าหนังราคาแพงในมือของเธอใส่มาหลานโดยตรงมาหลานตอบสนองอย่างรวดเร็วเธอเอียงศีรษะเพื่อหลีกเลี่ยงจากนั้นหันไปหาเฉียนหงหยานด้วยรอยยิ้มและพูดว่าเฮ้คุณมันคนเลวเฉียนหงหยานกัดฟันและถอดรองเท้าอีกข้างแล้วโยนไปอีกครั้งมาหลานเอียงศีรษะของเธออีกครั้งเพื่อหลบอย่างสมบูรณ์เหมือนเดิมจากนั้นมาหลานมองไปที่เฉียนหงหยานและพูดด้วยรอยยิ้มว่าโอ้คุณยังคงใช้นิสัยหมาหมาของคุณบุตรเหรอย้อนกลับไปในตอนนั้นประธานาธิบดีบุชชาวอเมริกันโดนรองเท้าสองข้างปาใส่เขาโดยนักข่าวอิรักแต่เขาก็หลบได้อย่างง่ายดายฉากนั้นเป็นฉากคลาสสิกในข่าวต่างประเทศเสมอตอนนี้มาหลานก็รอดจากการจู่โจมด้วยรองเท้าทั้งสองข้างของเฉียนหงหยานและเชื่อมโยงกับบุตรทันทีเฉียนหงหยานทำลายความโกรธของมาหลานได้จริงๆเพราะเธอโกรธมากเกินไปเธอหายใจติดขัดและสมองของเธอก็เวียนหัวจากนั้นเธอก็ถอยไปสองสามก้าวอย่างควบคุมไม่ได้และนั่งลงบนพื้นจากนั้นเธอก็มองไปที่มาหลานเป็นเช่นนั้นหมายจะกินเม็ดแตงพลางสะอื้นมาหลานเจ้าช่างรังแกฉันเหลือเกินในที่สุดข้าก็พลิกกลับในไม่กี่วันและเจ้าก็กระทืบข้าจนตายเจ้าเป็นอะไรฉันถูกหญิงชราเซียวรังแกมาครึ่งชีวิตของฉันและตอนนี้ฉันสามารถหันหลังกลับและยิงได้และคุณกำลังทำให้ฉันตายอีกครั้งคุณนิสัยเหมือนเธอใช่ไหมขณะที่กินเมล็ดแตงโม มาหลานหัวเราะและพูดว่าเฉียนหงหยานความผิดของคุณคือคุณไม่ควรทำตัวหน้าอายต่อหน้าฉันเกิดอะไรขึ้นคุณไม่ใช่คนที่ได้เงินสองก้อนทุกวันอย่าลืมว่าเงินที่คุณหามาเป็นเงินสกปรกต่อให้ฉันไม่เปิดโปงคุณแต่เดี๋ยวก็มีบางคนก็จะเปิดโปงคุณไม่ช้าก็เร็วหลังจากพูดจบมาหลานก็รีตาและยิ้มอีกครั้งโอ้ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายดังนั้นฉันไม่รู้ว่านี่ถือเป็นการฉ้อฉลหรือไม่หากเป็นการฉ้อโกงจำนวนเงินที่เกี่ยวข้องกับคดีของคุณนั้นน่าจะใหญ่มากบางทีตำรวจอาจจะมาจับคุณก็ได้เมื่อเฉียนหงหยานได้ยินสิ่งนี้เธอก็ตกใจจนเหมือนกับคนปัญญาอ่อนเธอรีบขับรถมาถึงที่นี่สิ่งที่เธอคิดได้ก็คือเงินของเธอถูกตัดขาดและเธอก็เกลียดมาหลานอยู่ในใจแต่เธอลืมไปว่าหลังจากที่เธอถูกเปิดโปงดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่เงินของเธอที่ถูกตัดออกไปแต่งเรื่องหลอกลวงประชาชนปกปิดรายได้ไม่สำแดงภาษีล้วนเป็นภัยซ่อนเร้นที่ยิ่งใหญ่เมื่อเฉียนหงหยานตกอยู่ในภาวะสูญเสียเช่นนี้ด้วยการบังคับใช้กฎหมายครู่หนึ่งมีรถหลายคันขับเข้าไปในทอมสันริเวียร่าทีละคันรวมทั้งตำรวจกรมภาษีและแผนกอุตสาหกรรมและการพาณิชย์ไฟสีน้ำเงินและสีแดงบนรถบังคับใช้กฎหมายต่างๆกระพริบอย่างต่อเนื่องซึ่งสว่างไสวมากจนทำให้เฉียนหงหยานรู้สึกหวาดกลัวจนตัวสั่นไปทั้งตัวในหมู่พวกเขามีรถตำรวจสองคันจอดอยู่หน้ารถเบนซ์ของเฉียนหงหยานและเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายลงจากรถและเดินไปที่เฉียนหงหยานหนึ่งในนั้นมองมาที่เธอและถามอย่างเย็นชาว่าคุณคือเฉียนหงหยานใช่หรือไม่เฉียนหงหยานหันไปมองไปที่ตำรวจที่อยู่ข้างหน้าเธอและถามด้วยใบหน้าซีดเซียวฉันคุณคุณมีอะไรหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉยตามข้อมูลที่เปิดเผยบนอินเทอร์เน็ตเราสงสัยว่าคุณตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่ามีการฉ้อโกงและอาจเกี่ยวข้องกับการหลีกเลี่ยงภาษีโปรดกลับไปกับเราและร่วมมือกับเราในการสอบสวนทันทีที่เธอได้ยินว่าเธอต้องการร่วมมือกับการสืบสวนเฉียนหงหยานรู้ว่าเธออาจจะถึงจุดจบในครั้งนี้และเธอพูดด้วยความสยองขวัญอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ฉันฉันไม่ได้โกงฉันทำผิดหรอเจ้าหน้าที่ตำรวจพูดเบาๆมีข้อผิดพลาดอะไรหรือไม่คุณจะรู้หลังจากการสอบสวนชัดเจนรีบมากับเราจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ชี้ไปที่บ้านพักตรงหน้าแล้วถามว่านี่บ้านคุณหรือเปล่าสามีลูกชายและแม่สามีของคุณอาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่าพวกเขาต้องร่วมมือกับเราในการสืบสวนด้วยเฉียนหงหยานกำลังกลัวจนพูดไม่ออกมาหลานชี้ไปที่วิลล่าข้างๆอย่างตื่นเต้นที่ระเบียงและพูดว่าเจ้าหน้าที่นี่คือบ้านของฉันไม่ใช่บ้านของเธอเธออยู่บ้านหลังข้างๆสามีและลูกชายรวมถึงแม่สามีของเธอก็อยู่ในบ้านหลังข้างๆนี้ด้วยเหมือนกันขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป